เข้ารอบสี่ทีม
ปื้มเข้ามา สวย เยี่ยม อืม จะรอบแปดทีมครับ สวย เยี่ยม ฟ้าฟ้า มันต้องตกตรงหน้าดิ ต้องตกตรงหน้า เออ ถ้าสูงขนาดนี้ก็ให้ลูกมันเดินหน่อยปื้มเออมาปื้มมา L เข้ารอบไหม L เหรอไม่ได้เจอเมื่อกี้เจอกันนะ เดี๋ยวเจอแล้วถามให้ สวยปื้ม เยี่ยม เปลี่ยนครับ จำผมได้ไหมกายสิทธิ์จำได้ครับ อันนี้ open ครับ วันนี้แข่ง open เยี่ยมปื้มเยี่ยม ฟ้าครับ ปื้มดึงจังหวะช้าลงกว่าเดิมเพราะว่ารอบมันลึกแล้ว ดึงจังหวะช้าลงกว่าเดิม รอบมันลึกแล้ว
ชนะสองเข้ารอบ
อืม
เข้ารอบสี่ทีม
ปื้มเข้ามา ใจเย็นไม่ต้องรีบ ฟ้าตึงๆกว่านี้หน่อยฟ้า ปื้มเพิ่มจุดตกอีกนิดนึง เพิ่มจุดตกอีกนิดนึง เออ ฝั่งนั้นแหละ จำผมได้ไหมวิธีนักเปตองจำได้ครับ วันนี้โอเพ่นครับยาวๆ ฮะ
เฮ้ย
ตกหน้า
ลอยเลยเลย
ปื้มปื้ม พยายามตกหน้า พยายามตกหน้าดิปื้มถ้าตกเลยแก่นมันหยุดไม่อยู่นะ แข่งอยู่แล้วแข่งอยู่ครับ อันนี้แข่งโอเพ่นครับ วางฝ้าวางยังไงฝ้า ฝ้าไม่ต้องแบบขนาดนั้นหรอกสูงขนาดนั้นแค่จุดตกให้ถึง จุดตกให้ถึงอะฝ้าเอ้ยเองอะ ทีมครูมีใครเข้ารอบบ้าง เออมีทีมปื้มคนเดียวครับ มีคู่ของปื้ม ไป ดูกี่แต้ม
เฮ้ย แจ๋วว่านักกีฬาครูติเนี่ย
ไปครับ
เล่นเปตองไปด้วยกินขนุนไปด้วยได้อ่ะไง
ปื้มไง
แหมระวางเอาไว้ไอ้หนูเอ้ย
สู้ๆครับ เออของทีมครูมีใครเข้า
แอบหน่อยแอบหน่อย
ง่ายไหมปื้มชัดไหมปื้ม เสียไปสี่ครับสี่ศูนย์ไม้แรก แอลน่าจะเล่นดีสองน่าจะตกรอบไปแล้วมาเล่นดีสองใหม่ ถ้าใคร คิดถึงเนมเนมก็เล่นอยู่ครับ ฟ้าตกหน้าได้เปรียบฟ้า เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ใช้ได้ ใจเย็นดึงจังหวะแล้วไม่ต้องรีบแล้ว รอบนี้ไม่ต้องรีบ ไปปื้ม ใจเย็นปื้มลายให้ตรง ไงก็โดน สวย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมปื้ม สุดยอดเลยสุดยอดเลยมา สู้ๆครับขอบคุณนะครับ ทีมครูเล่นดีสองทุกทีมเลยใช่ครับคุณธรรม เล่นดีสองทุกทีมเลยมาสี่ตกสามอีกสามทีมไปเล่นดีสองอันนี้ก็ยังเป็นรุ่นเยาวชนอยู่นะครับยังเข้ารอบอยู่ปื้ม เอาลูกออกเลย เด็กน้อยตีแม่นเกินขอบคุณครับ ยัง ปื้มตี ยกมาเลยปื้มยกมาเลยตรงๆลายตรงๆ แข่งที่ไหนที่ระยองครับ ซ้ำเลยปื้มซ้ำเลย ฟาดเลยกี่ลูก อืม เอาลูกเอาเราออกลูกเราออก แม่เสียดาย ฟาดออกมาข้างหน้าเออ ก่อนหนึ่งลูก ระวังตรงลูกเขานะดรอปโดนก็ไม่เป็นไร ตี ระยองครับระยองรอบอะไรน่าจะรอบแปดทีมครับ สวย เยี่ยม ทำได้ทำได้สามแต้มเลย แข่งครับแข่งโอเพ่นครับ อืมไม่เป็นไรหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไปเราเริ่มใหม่ไปเก็บลูก เป็นน่าจะเป็นห้า ห้าสอง ห้าสองครับห้าสอง แข่งกับทีมอะไรทีม ซุ้มกระโดนครับ ซุ้มกระโดน